สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Toirlab ครับวิดีโอนี้นะครับเป็น Grasshopper 1-1 Introduction และก็ Point Definition นะครับของ Grasshopper วิดีโอชุดนี้นะครับมีทั้งหมด 7 วิดีโอ ถ้างั้นเราก็มาลองชมกันเลยนะครับว่าทั้ง 7 วิดีโอนี้มีอะไรเรื่องราวอย่างไรกันบ้างครับ วิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่จะมาพูดเรื่องว่า Grasshopper คืออะไรครับ ทำไมถึงเราต้องใช้ Grasshopper แล้วก็มาเริ่มต้นว่าเราจะทำ Grasshopper กันยังไง วิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับตัว User Interface ของ Grasshopper นะครับ พวกแท็บเมนูต่างๆ การ Display แล้วก็พวก Canvas เมนูนะครับ แล้วก็ Mouse Control ต่างๆ ที่เราจะใช้ใน Grasshopper อันนี้ ใน part นี้นะครับเราจะมาอธิบายส่วนต่างๆของ ตัว Component นะครับ ชนิดของ Component อย่างเช่น generic component parameter component display component นะครับ แล้วก็ส่วนต่างๆของ component นะครับ อย่างเช่น input output สีของ component แล้วก็การเชื่อมต่อหรือการ wiring ของตัว component ใน Grasshopper นะครับ มาต่อกับตัว part 4 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ point geometry ใน Grasshopper นะครับ แล้วก็จะมาอธิบายว่าตัว point geometry ใน Grasshopper นั้นเป็นยังไงนะครับ แล้วมี parameter อะไรบ้างนะ แล้วเราก็จะมาเรียนรู้กับตัว parametric strategy ของตัวจุดนะครับ ก็คือเราจะใช้เป็นตัว attractor point นะครับ ตัว attractor point นะครับ เราก็จะใช้ตัว distance ระหว่างตัวจุด แล้วก็ใช้ตัวทิศทางระหว่างจุดกับตัว attractor point นะเพื่อสร้างเป็น pattern หรือ geometry ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็สามารถควบคุมขนาดที่ใหญ่ที่สุด และขนาดที่เล็กที่สุดของวงกลมได้โดยใช้ component min กับ max นะครับผม มาถึงวิดีโอในส่วนที่ 5 นะครับ จะเป็นการอธิบายเรื่องเวกเตอร์แล้วก็ plane นะครับเวกเตอร์ก็เป็นวัตถุที่มีลักษณะเป็นเส้นตรงและมีขนาดและทิศทางนะครับ ส่วน plane ก็จะประกอบด้วยเวกเตอร์ 3 อัน คือเวกเตอร์ x เวกเตอร์ y แล้วก็เวกเตอร์ z ครับ part 6 นะครับ เป็น image sampler image sampler เป็น component ใน Grasshopper นะครับ ที่สามารถดึงค่าข้อมูลสีจากรูปภาพมาใช้ได้นะครับ โดยในวิดีโอนี้นะครับ เราจะใช้ข้อมูลสีนั้นมาปรับเปลี่ยนเป็นความสูงของ geometry กล่องแต่ละอันนะครับ ในวิดีโอสุดท้ายของแต่ละคลาสนะครับจะเป็น Project Reference ซึ่งในวิดีโอนี้ก็เป็นตัว Mountain Dwelling Facade ของ Big นะครับ เราใช้ Image Sampler มาทำเป็นจุดนะครับผมแล้วก็ปรับขนาดจุดแต่ละอันให้เป็นกลุ่มเพื่อไม่ให้มีจำนวนขนาดของจุดมากจนเกินไปนะครับ